เคนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับอาชาเลตวันนี้เนาะ
ใช่
ภาพยนตร์ Ant-Man and Wasp ยังไงบ้างครับเราความรู้สึก
ก็ มางานเปิดตัวค่ะ Ant-Man and the Wasp Quantumania นะคะ ก็ถือว่าเป็นหนังมาเวลในเฟส 5 เรื่องแรกนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนมาดูกันค่ะ เชื่อว่าแฟนๆมาเวลต้องตื่นเต้นทุกคนแน่ๆ 15 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
จะตัวเรามีตัวละครอะไรที่ชื่นชอบเมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว
ชอบแคสซี่แลงค่ะ เพราะว่าเขาจะอายุใกล้เคียงกับเรา เขาจะเป็น teenage เหมือนกัน แล้วก็ในภาคนี้เป็นอีกคนหนึ่งเล่น แล้วรู้สึกว่าเขาสวยมากๆ เขามีเสน่ห์มากๆ ก็เลยเชียร์และให้กำลังใจเขา
ปกติเราเป็นสาวกของค่ายมาเวลอยู่แล้วด้วยไหมครับ
คือปกติเป็นคนชอบดูเบื้องหลังอะค่ะ แล้วมาเวลก็คือจะเด่นเรื่องคอมพิวเตอร์กราฟิก
อ๋อ เออ
ก็เลยจะเอาคอมพิวเตอร์กราฟิกของเขาอะไปต่อยอดต่อ
อืม
เยอะไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นส่วนมากเป็นเบื้องหลัง ใช่ แต่ว่าชอบอยู่แล้วค่ะ
อย่างเนี้ย อย่าง Ant-Man and the Wasp เราคาดหวังไหมว่ามันจะออกมาเป็นยังไงสนุกสนานตามที่แบบเราตั้งใจหรือหวังไว้อะไรเงี้ย
อืม คือหนูว่าด้วย character ของ Ant-Man ค่ะ เขาเป็นคนตลกอยู่แล้ว อันนี้คือทุกคนรู้อยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนน่าจะตั้งตาและรอคอยด้วยความ character เขาค่อนข้างโดด ตัวหนูเองก็รอคอยฉากตลกของเขา และคิดว่าน่าจะไม่ผิดหวังค่ะ
ก็คงจะได้เห็นอะไรที่ Amazing อยู่แล้ว
ใช่ คิดว่าคงมีอะไร Amazing มาก เพราะว่าในภาคนี้เขาลงเข้าไปในมิติควอนตัมจริง ๆ ซึ่งมิตินั้นอ่ะก็คือ 100%คอมพิวเตอร์กราฟิกอ่ะ
อืม
ทุกอย่างคือ ความจินตนาการทั้งหมดเลย ก็เลยรู้สึกว่าต้องเต็มที่ต้องอลังการมากแน่ๆ
ฝากเชิญชวนหน่อยเดี๋ยววันที่15นี้จะได้แบบมาชมกันแล้ว
ได้ค่ะ ก็ 15 กุมภาพันธ์นี้นะคะ Ant-Man and the Wasp Quantumania นะคะ เข้าโรงภาพยนตร์แล้วก็สามารถจองตั๋วได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องรีบดูเพราะว่าเชื่อว่าคนน่าจะ spoil เยอะมากๆ ก็อย่าลืมมาดูกันนะคะ
อ่ะผลงานของเราตอนนี้ละครเนาะหนู
โอเค ใช่ละคร
ได้รับความชื่นชมเรตติ้ง
ของช่องวันค่ะ พระนคร 2410 ใช่
เออ
feedback ใช่ไหมี
ที่แบบด
สำหรับหนูหนูว่าดีเกินคาดนะคะ เพราะว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าคนจะจำเราได้อะแต่ว่าทุกคนก็ดูจำเราได้ ในอีกเวอร์ชันหนึ่งแบบเออน้องโตขนาดนี้แล้วเหรออะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังจดจำกันได้
กับบทโนรีนะมันต่างจากตัวเราหรืออะไรขนาดไหนไกลขนาดไหน
คือด้วยความที่มาเป็นนางเอกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแบบ หลาย ๆ อย่างมันจะมีหลาย ๆ ปัจจัยที่เพิ่มขึ้น มีประสบการณ์ต่าง ๆ ที่เราไม่ค่อยได้ดำน้ำอย่างเงี้ยไม่เคยเล่นเลย หรือว่าบางฉากบู๊อะไรเงี้ยก็ไม่เคยเล่น ถือว่าโนเรียเอาอะไรอย่างแรกแบบให้ฉันได้ลองอ่ะเยอะมากเลย
กับพี่ชอนเนาะเขาก็เป็นแบบพระเอกที่แบบมีผลงานมาค่อนข้างเยอะเราร่วมงานกับพี่เขาเป็นไงบ้างครับ
คืออย่างที่บอกค่ะตอนแรกเกร็งมาก เพราะว่าเขาโตกว่าเรามากๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบพอเราร่วมงานกันแล้วมันด้วยความที่ตัวเนื้อเรื่องเราต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แล้วมัน adventure มาก โดดน้ำระเบิดนู่นนี่นั่นก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมีคนที่ไว้ใจอ่ะ ซึ่งเขาทำงานได้ดีมากเขาเป็นคนทำงานดีมากทำการบ้านแล้วก็คอย take care เราว่าแบบโอเคไม่โอเค เพราะว่า พอมันเป็นเรื่องบู๊หรือ หรือเล่นบางอย่างอย่างเงี้ยเราต้องใช้ความไว้ใจกันสูงอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขาดูแลและ take care ดีมากเป็นเกียรติดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ชอตและนักแสดงท่านอื่นๆด้วยค่ะ
มีแนะนำอะไรไหมที่เขาว่าเออ เสียงเข้าอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะ
มีแนะนำถ้าอย่างยกตัวอย่างเช่นฉากดำน้ำอย่างเงี้ยพี่เขาเคยสอบดำน้ำมาก่อนเพราะฉะนั้นเขาจะรู้เทคนิคอะไรที่มากกว่าเราแล้วก็จะช่วยกันสอนช่วยกันบอกอย่างเงี้ยค่ะอันตรายไม่อันตรายน้องโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยคอย take care ตลอดเลย
จากนี้ความสนุกสนานมันจะเพิ่มอะไรเข้มข้นหรือมันจะมีพลิกอะไรไปไหมครับผม
ก็ในสำหรับ EP 1 EP 2 ที่เพิ่งจบที่เพิ่งฉายไปนะคะมาแค่นิดเดียวเลย
อ๋อ
ยังมีอีกเยอะชายังจำได้เลยว่าตัวเองจะทำอะไรอีกเยอะเลยก็ฝากทุกคนตั้งตารอนะคะ Journey ของโนรีกับคุณพระ
เออไอ้นี้ขึ้นแท่นเป็นแบบนางเอกเต็มตัวแล้วเนาะหลายคนแบบเขาตอบแบบเราเคยเจอเนาะแบบตัวเล็กๆแบบเล่นผลงานพอเรามาเป็นนางเอกของช่องวันเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เป็นเกียรติและดีใจที่ผู้ใหญ่มอบโอกาสนี้ให้นะคะแล้วก็หวังว่าทำออกมาอย่างเต็มที่ชาก็ตั้งใจและทำผลงานออกมาอย่างเต็มที่แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบกันก็ไม่กดดันมากแต่ว่าก็พยายามทำให้ดี
เอออาจจะแบบคนจับตามองมากขึ้นเราแบบเตรียมอนาคต
ใช่ทุกคนอาจจะมองมากขึ้นอาจจะแบบเห็นเรามากขึ้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเราเป็นโอกาสที่ดีที่เขายื่นมาแล้วก็สัญญาว่าถ้าอันไหนมาเข้ามาอีกเราก็จะทำให้เต็มที่เรื่อยๆค่ะ
เตรียมรับมืออะไรยังไงไว้แต่ในโลกมันโซเชียลเนาะใช่เลยเนาะ
อ๋อเข้าใจค่ะเข้าใจคือชาว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม
สมัยนี้คือดราม่าเกิดได้ทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าไม่ได้ตั้งตารอไม่ได้แบบว่าเราจะ handle มันได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ชาว่ามาทีละเรื่องดีกว่าแล้วเราก็รู้ตัวดีว่าเราทำอะไรโอเคไม่โอเคอย่างเงี้ยค่ะมันอยู่ที่ตัวเราด้วยก็เลยไม่ได้มาก
ต้านทานเราดีขนาดไหนคิดว่าถ้ามันเจออะไรเนาะแบบรุ่นพี่เขาโอ้โหตอนนี้กระแสข่าวโอ้โห
คือก็ไม่อยากบอกว่าตัวเองภูมิต้านทานดีหรือไม่ดีเพราะเรายังไม่ได้เจอเรื่องอะไรมากใช่ไหมคะแต่ว่าชาคิดว่าในแต่ละปัญหาที่เข้ามาเรา สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือการแก้ไขปัญหาค่ะก็เลยคิดว่ามาทีละเรื่องดีกว่าถ้าสมมติมันมาอย่างเงี้ยสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้คือรู้ตัวเองว่าตัวเองทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรที่ไม่ดีก็แค่นั้นก็โอเคแล้ว
แต่ยังไม่ได้เจออะไรพวกนี้คอมเมนต์แบบวิจารณ์คอมเมนต์อะไรไม่เคยเจอ
ตอนนี้ยังไม่
อะไรลูก
โอเคตอนนี้ยังไม่ได้เจออะไรเป็นพิเศษนะคะส่วนมากเป็น feedback ที่ดีมากที่กลับมาที่ละครเราก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งตารอแล้วก็ชื่นชมกันก็จะพยายามเอาคำติคำชมไปพัฒนาต่อเรื่อยๆค่ะ
อ่ะฝากหน่อยติดตามผลงานของที่ไหนนะครับ
ก็ชาเลตวาสิตานะคะตอนนี้มีละครเรื่องพระนคร2410นะคะกับช่องวันทุกวันพุธพฤหัส สองทุ่มครึ่ง นะคะก็ฝากทุกคน ฝากชาเลตไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนแล้วก็เรื่องราวของพระนคร2410ด้วยนะคะก็ฝากทุกๆคนติดตามด้วยนะคะทีมงานพวกเราเต็มที่ทุกคนมากๆเลยค่ะฝากด้วยค่ะ
ฝากเพลงไว้ลูกเพลงก็มาแรงมากกระแสดีมาก
ใช่ใช่
รักวานต้องฝากลูก
ใช่ใช่ last one นะคะอุ๊ยคุณพระไปเล่น MV ให้เขาแล้วเขาก็มาร้องเพลงให้ละครเราด้วยเป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมงานกับ
ยอด จ้ะ
last one ทุกๆคนก็ฝากทุกคนไปฟังนะคะฟังแล้วก็วนไปแล้วก็วนไปฟังเสร็จก็ไปดูละครนะคะดูละครเสร็จก็ไปฟังเพลงค่ะฝากด้วยนะคะ
เออ โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ